น่ากลัวมาก ต้องบอกว่าน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เจนนิสได้เล่นหนังเรื่อง Folklore ในซีซั่น2 ตอน Broker of Death ไม่รู้ว่าแอบไปถ่ายทำตอนไหน ผมเลยถือว่ามา reaction ดูพร้อมกันตรงนี้ น่าจะเป็นหนังผี ผมบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยดู Folklore มาก่อนเลยซีซั่น1ก็ไม่เคยดูซีซั่น2ก็ยังไม่เคยดู แต่ BNK ลงลิงก์ไว้ น่าจะเป็นตัวอย่างหนังที่เจนนิสได้แสดงในตอนนี้ ออกอากาศวันที่ 28 ใครอยากดูดูผ่าน HBO และ HBO Go สมัครเป็นสมาชิกได้ที่ www.hbogoasia ซีรีส์เรื่องสั้น Folklore เนี่ยมันแปลว่านิทานพื้นบ้านนะครับ เรื่องเล่าของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ เอามาทำเป็นหนัง แล้วเชิญดูไปพร้อมกันว่าเพื่อนๆ เหมือนน้ำแข็งแช่อวัยวะอะไรบางอย่างมาแน่ๆ ผมขอยิงยาวรอบหนึ่งก่อน HBO Original อ๋อ หมู่บ้าน มีร่างทรงใช่ไหม อ๋อ Rediscover สาวชุดนักเรียน
誰かいるの？
ใครอยู่ตรงนั้น อู้
I noticed Wei Ming has been talking to himself.
น่า สนใจ เว่ยหมิง
Like an imaginary friend.
พูดกับจินตนาการ
Huwag mong kontrahin. Pikit ka lang.
จงอย่า วิ อุ้ยน่าดูว่ะ ต้นกำเนิดของความกลัว โอ้ โห เฮ้ยชนิดโอ้โห น่าสนใจอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวโอ้ย
Selamat malam, Marni.
ราตรีสวัสดิ์มานี่6เรื่องหลอน หา6ผู้กำกับเอเชีย จากอินโดนีเซีย อ๋อแล้วแต่แบบแต่ละประเทศ จากสิงคโปร์ ญี่ปุ่น จากไต้หวัน จากไทย Folklore มาอีกรอบไหมดูแบบช้าๆ stop ดู เฮ้ย น่าสนใจมาก Folklore ซีซั่น2นะเจนิสอันนี้น่าจะมีการเปิดกล่องแล้วเป็นน้ำแข็งแช่ น่าจะเป็นอวัยไม่ใช่อวัยวะเป็นหน้าคนนี่ว่า เฮ้ยนี่มันหัวนี่ว่า เมื่อกี้ผมมองไม่ดี ผมนึกว่าเป็นอวัยวะ พอมามองระยะไกล เฮ้ยนี่มันหัวคน เฮ้ย ติดซิปมาแช่แข็งมา อาจจะมีคนส่งมาแล้วตกใจไง คนเมื่อกี้ที่เปิดกล่องอะ เปิดแล้วตกใจแล้วมีเป็นวิญญาณผู้หญิงอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ HBO Original อันนี้น่าจะเป็นมีการเซ่นไหว้อะไรแบบนี้ บรรยากาศคือน่าดูมาก อาจจะเป็นตอนเดียวในเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่ไงมีการเซ่นไหว้ มีด้ายแดง เฮ้ย น่าสนใจว่ะ นี่ไหมมีการไร่รำจุดธงจุดเทียน ในป่า เห็นไหมเห็นไหม ไฟร่วงกลับมาพบกันอีกครั้ง มีความเป็นสีแดง อันนี้ตัดมาเพราะอะไรก็ไม่รู้ผีน่าจะมาหาสาวชุดนักเรียนคนนี้แน่นอน น่าจะโดนฆ่าหรือเปล่า
誰かいるの？
นี่น่าจะเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าหน้าคล้ายๆคนเกาหลีใครอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ยชอบวิวเนี้ย มีเด็กนั่งอยู่แบบลงน้ำไปตรงทะเลหน่อยๆ เหมือนว่านั่งเหม่อลอยไปบนท้องฟ้าผู้หญิงคนนี้เป็นใครถ่ายจากด้านหลัง เจนนิสหรือเปล่าไม่น่าใช่นะหลังไม่เหมือนเจนนิสฉันสังเกตเห็นว่าเว่ยหมิงเริ่มเอาแต่พูดกับตัวเองอ๋อเว่ยหมิงคือเด็กคนนั้นนะครับเด็กคนนั้นก็คือคนนี้เสื้อลายนี่แหละเมื่อกี้นี่แหละที่ไปนั่งอยู่ข้างขอบ ทะเล
Notice Wei Ming has been talking to
ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่าเว่ยหมิงเริ่มเอาแต่พูดกับตัวเอง
himself.
แล้วน้องก็เล่นเทียน ปั้นดินน้ำมันหรือว่าเป็นดินเหนียวหรือเปล่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนั่งอยู่คู่กัน
Like an imaginary friend.
ขนลุก เหมือนพูดกับเพื่อนในจินตนาการสไตล์หนังประมาณนี้มีหลายเรื่อง
Huwag mo
เป็นหัวกะโหลกกิ้งไปกิ้งมานี่
kontrahin.
เฮ้ยหน้าคนนี้คุ้นๆนะเหมือนเป็นนักแสดงใครเฮ้ยผีลุกมาเดินแล้วไอ้ยา ขนลุกตีมืดๆแล้วมีควันพุ่งมาทำพิธีแล้วแบบผีขึ้นจากหลุมอะหลับตาเสีย
Ka lang.
ให้อะไรกันนะเหมือนเป็นเครื่องรางอะ วางใส่มือโอ้โหคนถ่ายวิดีโอนี่เหมือนนอนน้อยนะหมอมด้านหลัง สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง หยุดนะ เมื่อกี้เหมือนพูดว่ายาเมเตะหรือเปล่าเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ ต้นกำเนิดของความกลัว เฮ้ยน่ากลัวเหมือนเสียงเจนนิสอะ คุณเหมือนเสียงเจนนิสจริงๆอีกทีนะให้ฟังกันน่าจะเสียงเจนนิสแหละเสียงแบบคำราม เนี่ยเหมือนมาหลอกหลอนนะใครชื่อโทมัส ผู้หญิงคนนี้เรียกว่าโทมัส โทมัสอ๋อผู้ชายคนนี้โดนกัดคอผู้หญิงตรงเทียนที่ลำรำจำได้เลยเนี่ยมากัดคอเขาแน่นอนคนนี้ นั่งมองเปลวไฟ กระจกแตกผีเข้า ผีเข้าใครอ่ะเฮ้ย ยังไงครับ น่าจะโดนผีเข้าฮะแบบนี้เป็นรอยแบบเส้นเลือดขึ้นน่ะ วิเจนิส น่ากลัวมากทำตาโตอ่ะ ใครจะบดน้องนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยบ้าอะไรเลย อ๋อเจนิสตาคนนี้ทำไมตบเจนิสอ่ะ ตื่นตื่นตื่น เป็นไปไม่ได้ คนนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นถ้าให้เดานี่ผีเข้า ลูกสาวคนนั้นน่ะที่โดนให้เครื่องรางที่มือคนนั้นน่าจะเป็นแม่คนนี้คนนี้โดนผีเข้าอีกทีหรือเปล่าน่าสงสัย น้องกลัวมากเลย โอ้โห น่ากลัวมาก ผีน่าจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่นอนเฮ้ยผีตัวที่เดินออกจากหลุมอะ น่าจะมาหักคอคนนี้แน่ๆเพราะดูจากมือแล้วเป็นสีดำๆน่ากลัวน่าดู
Selamat malam,
ราตรีสวัสดิ์มานี่
Marni.
แมงสาบขึ้นหน้า6เรื่องหลอนจาก6ผู้กำกับเอเชีย อ่ะรอดูกันครับตอนของเจนนิสน่าสนใจมากๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจ หลายๆคนแน่นอน รอบนี้เจนนิสมาแสดงเป็น น้องผี จากผู้กำกับสิติสิริมงคลสิรินะครับประเทศไทยน่าสนใจมากๆเหยียบหน้าอก Folklore จะเป็นอย่างไรมารอชมกันก่อนแล้วนะจ๊ะน่ากลัว